สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจนมาแชร์นะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์การคัดลอกลิงก์ไลน์นะคะ เจนเชื่อว่าทุกคนที่ขายของออนไลน์หรือว่า ทำธุรกิจอะไรสักอย่างเราบางคนอาจจะยังคัดลอกลิงก์ไลน์ไม่เป็นนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์กันคัดลอกลิงก์ไลน์เราไปชมกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไป คัดลอกลิงก์ไลน์นะคะ เราก็ต้อง มี Line แอป Line ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครที่ยังไม่โหลดมานะคะ โหลดมาก่อนนะ หรือแต่ว่าเจนเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ทุกรุ่นเดี๋ยวนี้ซื้อมาปุ๊บเขาก็ติดตั้งให้เราแล้วเนาะ เราก็คลิกไปเข้าไปเลย เข้าไปที่ Line เลยเนาะ พอเราเข้าไปที่ Line นะคะ มันก็จะมีหน้าการสนทนากับเพื่อนที่เราเคยสนทนาละ หน้าแรกที่เป็นรูปคนนี้ก็จะเป็น หน้า เพื่อนของเราแล้วก็ โปรไฟล์ของเรานะคะ หน้าที่3ก็จะเป็น หน้าฟีดข่าว หน้าฟีดที่เราโพสต์นะคะ แล้วก็ของเพื่อนในไลน์ที่เขาโพสต์นะ ส่วนหน้าที่4ก็จะเป็นหน้าข่าว หน้าบันเทิงอะไรพวกนี้นะ พออันนี้ทุกคนเห็น3จุดตรงนี้ไหมท้ายๆเนี่ย ทุกคนก็ติ๊กไปที่3จุดนี้เลยนะคะ ติ๊กไปที่3จุดนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะโชว์หน้า มีเครื่องหมายไอคอนอะไรเยอะแยะเลย ทุกคนก็ มันจะมีคำว่าเพิ่มเพื่อน ร้านสติกเกอร์ ร้านทีม บัญชีทางการ แล้วก็ Rabbit Line Play Line TV Line Today อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องไปมองที่อื่นเลยนะคะ ทุกคน มองคำว่าเพิ่มเพื่อนที่เป็น นะคะ มีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะ ทุกคนคลิกเข้าไปเลย พอเราคลิกเข้าไปมันก็จะมี ไอคอนมาอีกละ มีคำว่าเชิญ QR code เขย่าสิ ค้นหา ข้างล่างนี้ไม่ต้องสนเลยนะคะ ทุกคนนะคะ คลิกเข้าไปที่คำว่าเชิญนี่นะคะ คลิกเข้าไปที่เป็นรูปไอคอนคนนี่นะคะ พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บ พอเราคลิกเข้าไปนะคะ มันก็จะโผล่ออกมา แบบนี้โผล่บอกว่าเชิญเพื่อนด้วย SMS อีเมล หรือการแชร์เนาะ ทุกคนนะคะก็กดไปที่คำว่า SMS ตรงนี้นะคะ ตัว S ตัว M แล้วก็ตัว S นะคะ คลิกเข้าไปเลย พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะโผล่ หน้าในบัญชีรายชื่อ เบอร์โทรของเรานะคะ ในเครื่องที่เราบันทึกไว้นะ ทุกคนเห็นสัญลักษณ์ไลน์ตรงนี้ไหมสีเขียวนี่ไหม อันนี้ก็คือ คนที่เป็นเพื่อนกับเราในเฟซแล้วนะในไลน์แล้วนะคะพูดผิด คนที่เป็นเพื่อนกับเราในไลน์และ อันนี้เราก็จะเชิญไม่ได้แล้วเนาะเพราะเขาเป็นเพื่อนกับเราแล้ว ส่วนคนที่ยังไม่มีเครื่องหมายไลน์แบบนี้นะคะ เราก็ติ๊กไป คนนั้นแหละค่ะ คือคนที่ยังไม่เป็นเพื่อนกับเราในไลน์เราก็ติ๊ก แบบนี้นะ ติ๊กเข้าไปมันจะโผล่ออกมาเป็นเชิญข้างล่างนี้นะคะ ข้างล่างแถบสีเขียวนี้นะคะ เราก็ติ๊กเชิญเลย พอเราติ๊กเชิญปุ๊บมันจะมีโผล่มาแล้วก็กด ที่ข้อความนี้นะคะ เฉพาะครั้งนี้เนาะ พอเรากดส่งไปนะคะ เขาจะมีเห็นไหมคะทุกคนข้างล่างนี้ มีลิงก์มาให้เรานะคะ ส่งข้อความ และโทรฟรีด้วยไลน์กันเถอะ แล้วก็จะตามด้วยลิงก์ของเรานะคะ เราก็คัดลอกลิงก์สั้นๆตรงนี้เลย https นะคะ // line line me นี่นะทุกคน คัดลอกไลน์ตรงนี้ ลิงก์ตรงนี้จนถึงตัวสุดท้ายเลย กดคลุมคัดลอกทั้งหมดให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะ แล้วเราก็คลิกคำว่าคัดลอกนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็คัดลอกลิงก์ของเราได้แล้วนะคะ คัดลอกลิงก์ไลน์นะคะ เราก็กดกลับมาเลย แล้วก็อย่างที่เจนบอกนะคะ ทุกคนต้องมีสมุดโน้ตแบบนี้นะคะ เล็กๆแบบนี้นะ ไม่มีก็โหลดมานะคะ แล้วก็ติ๊กเข้าไปเลยนะคะ เราก็ไป จัดเก็บไว้ในสมุดโน้ตของเราเลย โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้ลิงก์ไลน์ของเรามาแล้วเนาะ เราจะเอาไปใช้ทุกครั้งได้เลยนะคะ
เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ การคัดลอกลิงก์ไลน์ ง่ายใช่ไหมคะสำหรับที่ใครดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ ลองเอาไปทดลองคัดลอกลิงก์ได้เลยว่ามันง่ายขนาดไหนค่ะ หรือว่าใครที่ ยังทำไม่เป็นช่วยแชร์ไปให้เพื่อน เพื่อนยังทำไม่เป็นแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะคะ แล้วก็ ใครที่อยากให้เจนมาแชร์อะไรช่วยคอมเมนต์ให้เจนได้เลยนะคะ เจนจะมา ค้นหามาแชร์ทุกคนได้ดูนะคะ ค่ะก่อนจะลาไปก็ฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย